ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามช่องบ่าวจงพาเลาะเนาะ นะครับเมื่อนี้ นะครับผ้ามานะครับใส่เบ็ดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พามาใส่เบ็ดเบิ่งบรรยากาศ ด้านหลังครับเห็นบ่ น้ำแกงครับน้ำแกงขึ้น บ่ได้มาใส่เบ็ดหลายปีแล้วครับ ผู้ดีไปตัดหญ้าสวนแล้วเห็นนั่น มันมีใส่เดือนครับก็เลยโอ้เฮ็ดอีพี นะครับเฮ็ดอีพี ใส่เบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิ่งกันนะว่าสั่น เอา เบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ ว่าบ่าวจงสิหมานบ่ <laughs> เนี่ย ใส่ไปแล้วครับสองหลัง เบ็ดที่อยู่ประมาณเกือบห้าสิบหลังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพามาเบิ่งเหยื่อครับ โอ้เหยื่อนี่คักครับเป็นขี้ไก่เดือน ม้วนขี้ไก่เดือนบ้านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆ ได้มาหลายเติบ จับไปเบิ่งครับ เป็นไส้เดือนท่ามครับ อืม ข้อดีก็คือนะครับมัน บ่หล่อนง่ายเนาะ นะครับไส้เดือนท่ามสิเป็นตัวออกดำๆครับ บ่คือขี้เดือนบ้านเด้อ ไป นะครับสีใส่แล้วก็ตอนยามเขาสีท้ายถ้ำให้เบิ่งนะครับเด้อว่าหลังใดใดบ่ได้เนาะ ไปติดตามนำกันเด้อครับเด้อโอ้ยเบ็ดครับ อันนี้เขาเรียกว่า เบ็ดสิ่งนะพี่น้องเด้อ เบ็ดสิ่งก็คือนะครับ เฮ็ดเทื่อเดียวนะครับสามารถใส่ได้หลายปีตัวนี้ผมได้มาจากกัน คุณพ่อเพิ่นเอามาฝากทางร้อยเอ็ด นะครับเพิ่นเฮ็ดอย่างดีครับเป็นว่ามี แนวสะท้อนแสงครับก็คือยังมาไต่ยังขึ้นนี่หาเห็นง่าย แนมเห็นอยู่ไกลๆนะครับแนมเห็นไกลก็คือใส่หมอแวดแย่งมันสิเหลื่อมมาบๆนะครับ หันติ่งดอกแดกดอกแดก นวบนวบแสดงว่าปลากินเบ็ดเนาะ เอา ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศ นะครับอ่านแต่ว่าปลาออกสะมูเนาะ <laughs> ปลาออกสะออกน้องมา น่าจะอยู่ประมาณตีน้ำครับโอ้ยในรอบหลายปีครับสี่ห้าปีแล้วครับบ่ได้มาหาใส่เบ็ด คิดฮอดแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยนะพี่น้องเนาะ เอาเศร้านะครับพี่น้องครับมายามน้ำกันครับประเทศนี้ครับ โอ้ยยามหอดหลังที่สามพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันใกล้ๆครับ เห็นบ่ครับนั่น โอ้ยไอช่อนครับไอช่อนอืมอืมอืม โอ้ดินสูงขนาด นั่นนั่นนั่น อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เอาเอาขึ้นน้ำกันได้พี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้น <laughs> เออบาทนี่ ยกของนิดนึงครับนี่ หลังที่สามหลังที่สาม เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เออ ให้เตือพี่น้องได้พ้นแล้วบาทนี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย บริจัดฉากได้พี่น้องเด้อ น้ำแกงครับน้ำแกง อุ่นเบิ้ง <laughs> บรรยากาศดีขนาดครับ เอา มาเบิ้งหลังนี้ครับปัดนี้ โอ้คือแตกอีเล่แบบนี้ ป่าบ่ โอ้หนักๆพี่น้อง อืมอืม โอ้ โอ้ ตายจ้อยบาทนี่ ป้าพี่น้องปลาดุกหน้าแม่ไข่ โอ้ยมาบ่ทันครับ บ่ได้มายามครับเมื่อคืนนี่ ปาด มันตัวน้อยๆครับ ดุกหน้าดุกหน้า เฮ้ยดีกว่าบ่ได้ <laughs> หมกไงนะพี่น้อง ฮะมาเบื้องหลังนี่พี่น้อง เป็นติงติงครับเป็นติงติงอยู่ เห็นบ่ครับ โอ้ยเห็นแต่หัวบ่น่ะ เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวเป่ารูดเด้อลูกเด้อ <laughs> เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้องนั่นเห็นบ่ โอ้ยตัวกำลังงามเลยครับ รุ่นรุ่น <laughs> แต้มมาแล้วครับแต้มมาอีกแล้ว คนละตัวก็ตัวนั้นนะพี่น้องเด้อสองแล้วครับสามแล้วสามแล้ว โอ้ตัวสี่หลุดครับ สวยงาม ไปพยายามต่อครับ มาเบื้องหลังนี่พี่น้องบ่ติดติดติดกันเลยครับ <laughs> เก็บกล้องแทบบ่ทัน โอ้เบื้องไกลๆครับ เบื้องการจมครับอีกนะครับขั้นมันนี่ เป็นอย่างน้อแบบนั้นน้อ วินิจฉัยเบื้องครับ วินิจฉัยซอยผมในพี่น้อง <laughs> อยู่บ่น้อบาดนี้เนาะเขาแตกเอเลกจมลิบครับ บ่ได้จัดฉากบ่ได้แต่งนะพี่น้องเด้อ โอ้ย มึงขั้นเบ็ดครับนี่จมเลยครับ อยู่เด้ออยู่เด้อ มีสองอย่างครับ ผมว่าน่าจะเป็นปลาไหลครับ โอ้ยเข่าแตกเอลี่ บ่มีหยังคือน้ำใสๆอยู่ โอ้ยหลุดครับ คอใหญ่แล้วนี่ บ่อยู่โอ้เสียดายเด้ นั่นบ่มีปลา โอ้ยบ่ได้มายามครับเมื่อคืนนี่ แตกเอเล่เลยก่อเขาใหญ่ อืมคุณพี่น้อง ลงไปเกี่ยวก่อเขา โอ้ยเสียดายเด้ มันปลากับบักข้อใหญ่หมดนะครับรุ่นนี้ จมลิบครับ มายามสวยพดว่า <laughs> ข้าแต่ไทยทำกีบปวด <laughs> เอา ไปล้างต่อไปครับ เอากำลังสีเมื่อพี่น้อง <laughs> โอ้ย กำลังจะกลับกำลังจะกลับครับมาเจอครับมาเจอของดีของดี โอ้พอสมควรนะครับนี่ได้แกงครับได้แกงคุณนะ นี่พี่น้อง หลายเติบครับ ปุ่น หลายบ่ยางมึงกันอุ้ยหลายเติบอีหลีตัวละ <laughs> เอาบ่ผมบ่เคยมายางมันนี่จักเทื่อครับบ่ได้มาเก็บหมุงมุมนี่ <laughs> ผีมีบ่ นี่สิได้สิได้แกงน้ำน้ำจุ่มนี่แหละ มุมหุ่นก็มีอีกหลายเติบอยู่ครับ โอ้ยมาเบิ่งมุมนี่พี่น้องบาดนี่ อืม คือตุปูติปีดีแท้ <laughs> พอสมควรนะครับนี่มันเป็นจุ่มๆไหม อืม ช้าๆนะครับเนาะ ช้าๆนี่ โอ้ยจุ่มแหงคักพี่น้องเบิ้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 ง หุ่น ดอกใหญ่ได้ครับเห็นบ่ นี่ มันจะได้แกงคือว่าแล้วนี่ แกงใส่ปลาบ่ <laughs> มันแกงใส่ปลาได้บ่พี่น้อง จุ่มหนึ่ง เขาอยู่กันเป็นฝูงเลยเห็นไหมนี่ พอดีสรุปผลงานป่าพอดีแหละครับ สรุปผลงานป่าใส่กับเห็ดเลย มามาสรุปผลงานป่าได้ครับพ่อพี่น้อง สรุปในป่ายุค่านี่เลยล่ะ ผลงานมือนี้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องว่าสิว่าจัดฉาก ผมดีเทพให้เบิ่งเลย ไม่ได้จัดฉากนะครับ เฮ้ยผลงานวันนี้ เบิ่งพี่น้อง ปลากับเห็ด <laughs> ปลากับเห็ดมาเจอกันเฮ้ยเฮ้ย ปลาจะกินเห็ดแล้วพี่น้อง ไปละไปละหนึ่งโตครับ ปลาช่อนโอ้กำลังงามเลยครับนี่ซ้ำวันซ้ำแขนครับนี่วันสามขีด ได้ปลาช่อนสองตัวปลาดุกหนึ่งตัวแล้วปลาหมอ สองตัวครับอีกตัวหนึ่งผมปล่อยเนาะ รุดไปหลายหลังพอสมควรครับ นะ ไป เอาไม้สุดท้ายด้วยพี่น้องนะ อยู่ดูมีแห้ง สู้ผู้สู้คนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามช่องบ่าวจงพาเลาะเนาะ นะครับเมื่อนี้เช้าวันที่หกนะครับ หกกรกฎาคมหกสิงหาคม ลืมนะครับ <laughs> หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ มายามเบ็ดพี่น้อง โอ้ยพาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆน้ำแกงขึ้นครับเมื่อวานมาใส่เบ็ดไว้นะครับ ไปไปติดตามยามน้องกันนะครับเด้อฝนตกลิ่นๆโอ้ยบรรยากาศเบ็ดตะนอนขนาดเนาะ <laughs> นะครับอันใดที่บ่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานกะพักผ่อนเนาะ มื้ออื่นก็สู่งานต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องบ่าวจงพาเลาะนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่อง นะครับเพจ บ่าวจงพาเลาะได้เด้อครับพี่น้องเด้อไปไปเบิ่งกันครับว่าสิหมานบ่ เอาหลังพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ นั่นนั่นสังเกตบ่ครับสังเกตบ่นั่นนั่น นั่น นั่น ดูนั่นครับป่าอย่างเนาะครับนี่เนาะ หลังสุดท้ายน้ำแกงโอ้ย ปิดปลาเข็งครับ ดืบดืบดืบว่าเป็นปลาดุก เอาพอได้ปนได้แก้วแล้วพี่น้องเด้อนะครับ วิถีความสุขของ นะครับ ผู้บ่าวไทยบ้านเนาะ <laughs> หาอยู่หากินครับวันเสาร์อาทิตย์ครับ มื้อกับไปเฮ็ดงานคือเก่าโอ้ยสะอ่อนน้ำแกงครับปีนี้ ปุ่น เห็นป่ะครับ น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาเอาสู้ๆด้วยครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ โอ้หลังสุดท้ายเกือบหมัน <laughs> เดี๋ยวสรุปผลงานในเบื้องสุดท้ายเนาะ ปลาเข็งปลาเข็ง